ถ้านับจากบทเสือฝ้ายก็ถือเป็นน้องใหม่ละค่ะ แต่หลังกองเวียร์ ศุกลวัฒน์เป็นรุ่นใหญ่รุ่นพี่ด้วยซ้ำนะคะ ยืนยันจากทั้งเป้อารักษ์มาริโอเมาเลอร์และโตโน่ภาคิน ที่บอกว่าเห็นพี่เวียเข้าฉากเมื่อไหร่เป็นต้องว้าวกับฝีมือการแสดงตลอด เหมือนได้เรียนรู้จากพี่เวียไปด้วยค่ะเป็นหนึ่งในผลงานล่าสุดของเวียนะคะ แฟนคลับก็จะได้เห็นกันในปีนี้ค่ะ กับภาพยนตร์เรื่องเสือที่แตกออกมาจากจักรวาลหนังขุนพันธ์และนอกจากเรื่องนี้นะคะ ยังมีหนังอีกสองเรื่องค่ะที่แฟนคลับจะได้ดูกันในปีนี้ ซึ่งที่จริงเวียรับงานแสดงไว้ปีละเรื่องค่ะ ตั้งใจว่าอยากใช้เวลาถ่ายทำหนังแต่ละเรื่องไม่นาน เพื่อที่จะได้มีเวลาให้ครอบครัวเต็มที่นะคะ พาภรรยาและลูกไปเที่ยว เพราะว่าลูกสาวน้องวิรินค่ะกำลังใกล้จะเข้าโรงเรียนแล้ว ก็เลยอยากทำกิจกรรมกับลูกให้ได้มากที่สุดนะคะ ไม่ได้ส่งไปเรียนเตรียมอนุบาลก่อนด้วย เพราะว่ามีคุณแม่ค่ะ ซื้อหนังสือมาคอยสอนเตรียมความพร้อมให้เองอยู่แล้วค่ะ
เพราะตอนนี้เราพยายามยื้อให้เขา อยู่กับเรา ให้นานที่สุด ก่อนจะเข้าโรงเรียน เพราะว่าเราเรารู้สึกว่า เด็กอะ ไปไปไปเรียนตอนที่แบบยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องไปเรียนอะเขาก็ไม่มีความสุขหรอกเขาน่าจะอยากเล่นมากกว่าเราก็จะคอยดูว่าเราอาจจะมี คุณแม่คุณวิกกี้ก็จะคอยดูว่ามันอาจจะมีหลักสูตรอะไรไหมที่ สามารถอยู่ที่บ้านได้แล้วพอถึงเวลาจริงๆเราก็ค่อยให้เขาไปเรียนจริงๆแล้วเราเราพูดถึงเรื่องอยากจะไปแบบเที่ยวอยากจะพาลูกไปเที่ยว อยากจะไป trekking อยากจะไปเดินธรรมชาติกันพูดทุกวัน ทำงานอยู่ก็พูด เพราะว่ามันเหมือนกับมันเป็นแรงผลักดันมั้งเรารู้สึกว่าเรา เรามีความสุขอะเวลาเราได้แบบไปเที่ยวกับครอบครัวอะไรเงี้ย
ก่อนหน้านี้เคยถูกแซวหนักๆเรื่องหนวดเคราคมเข้มนะคะ ตอนนี้คนก็พอรู้แล้วล่ะเป็นเพราะว่ามาเล่นบทพี่เสือค่ะ แต่ตอนนี้พอจบภารกิจแล้วก็เลยกลับไปเป็นลุคหล่อเป๊ะเหมือนเดิมนะคะ เคราน้อยลงค่ะ ตอนนี้กำลังมีอีกโปรเจกต์ใหม่แน่นอนว่าต้องปรับลุคแบบนี้ให้เข้ากับงานอีกละค่ะ